It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ Channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์นะของชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะครับรอบประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเดือน August นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอนะครับและชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วย เข้าสู่ต้อนรับในเดือน August นะครับหรือเดือนสิงหาคมนะ แล้วก็เป็นเดือนหน้าฝนนะครับ หวังว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะผ่อนคลายบ้างนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะครับ คือคาดหวังเอาไว้อย่างนั้นนะ Tarot Man ขอ Happy Birthday ด้วยนะครับ กับชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอ ทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่เลยนะครับ ขอให้ในปีนี้นะครับ ขอให้คุณสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์นะครับ แม้กระทั่งสุขภาพขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่าน จงรักษาสุขภาพและมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงด้วยนะครับ Tarot Man ขอ Happy Birthday กับชาวราศีสิงห์เลยนะครับ ยังไงขอ Happy Birthday และมีความสุขกันมากๆนะ และ Tarot Man ก็ได้ทำคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกให้กับชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอด้วยนะ ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่ถือว่าเป็นของขวัญ Happy Birthday ไปแล้วกันนะครับนะแต่ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man ด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กับผมนะ ในการที่จะผลิตคลิปที่มีคุณภาพที่ออกมาของชาวทั้ง สิบสอง ราศีรอบประจำเดือนของทุกๆเดือนนะครับ แม้กระทั่ง Pick a Deck ใน episode ต่างๆ แล้วก็ Random Timeless ด้วยนะครับ ใน episode ต่างๆ ด้วยนะงั้นยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วย ถ้าคุณถูกใจผลงานของผมนะครับ แชร์ให้กับเพื่อนของคุณที่เกิดชาวราศีสิงห์ด้วย ขอ Happy Birthday กับชาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาเกี่ยวกับในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะ ในการที่สามารถจะเปลี่ยนพลังงานชีวิตในความรักของคุณให้ดีขึ้นเนี่ย สามารถเข้ามาปรึกษากับ Tarot Man ได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ที่คุณมีอยู่ว่าดีหรือไม่ดี และคุณควรจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ไหนเนี่ย เรามีเบอร์ที่จัดจำหน่ายให้กับท่านด้วยนะครับ จากตามที่เอ่อ เอฟ ซี ได้ขอร้องมานะครับ ว่าอยากจะให้ทำเบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นจะได้มีการปรับเปลี่ยนพลังงานในเรื่องทางด้านความรักนะครับ ค่อนข้างจะเห็นผลเป็นบวกมากๆนะ อันนี้จะเป็นเชิงฟิสิกส์นะครับที่สามารถเห็นได้ ดังนั้นศาสตร์นี้จะขึ้นอยู่กับความเชื่อของบุคคลด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย ซึ่งคุณก็สามารถที่จะดูใน ไลน์ ของ Tarot Man ได้นะครับ หรือว่าจะดูใน Facebook ก็ได้นะครับ เราก็มีการอัปเดตเบอร์ที่สวยแล้วก็เบอร์ที่มีพลังงานด้านบวกที่ดีๆ ที่สามารถจะเปลี่ยนความรักของคุณนั้น จากที่ไม่ดีกลับกลายเป็นดีได้ รวมถึงในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องโชคลาภด้วย ยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วก็มาปรึกษากันแล้วกันนะอ่ะและที่แน่นอนนะครับสำหรับที่เห็นตรงหน้า สี่ ใบที่ผมเปิดมานะครับ ก็คือ ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะครับ ชุดใหม่ล่าสุดที่ผมเอามา reading แล้วก็มา clarify ให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ หรือราศีลีโอทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะ เปิดมาให้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะสำหรับที่เห็นตรงหน้าชื่อว่า Tarot of the Mystic Moment นะครับ ก็คือเป็นห้วงเวลาของความมหัศจรรย์นะ Tarot of the Mystic Moment Mystical Moment นะครับทานโทษนะฮะ Tarot of the Mystical Moment นะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลาของความมหัศจรรย์ มาดูว่าช่วงเวลาของความมหัศจรรย์ว่าไพ่ทาโร่ในสำรับนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นสำรับที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ สามารถที่จะ reading ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์หรือลีโอในรอบเดือนสิงหาคมหรือเดือน August สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แม่นยำขนาดไหนนะครับผนวกอีกหนึ่งสำรับนะครับ ซึ่งเป็นไพ่ Oracle อ่านว่าเอ่อ The Mediumship นะครับ Training Decks นะครับ The Mediumship เอ่อ Training Deck Mediumship เนี่ยบ่งบอกถึงเกี่ยวกับในเรื่องการเป็นสื่อกลางนะของจอห์นฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งผมเคยเอามานำเสนอแล้วก็คือ The รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็น The Psychic นะฮะ The Psychic อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้แล้ว The Psychic นะครับเคยเคยเอาเอาออกมาอ่านแล้วนะครับ ค่อนข้างจะมีความแม่นยำนะ ดังนั้น The Mediumship นะครับ Training Deck เนี่ยของจอห์นฮอลแลนด์เนี่ยซึ่งสามารถที่จะมา leading แล้วก็มา clarify นะให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอทั้งคนที่ยังโสด และคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้ได้อย่างแม่นยำชัดเจนและตรงใจกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับเอาล่ะคราวนี้เพื่อไม่ให้ไปเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยเอาคนโสดของชาวราศีสิงห์ก่อนนะคือณตอนนี้ในเดือนสิงหาคมนี้คุณยังโสดอยู่ยังไม่ได้คบใครนะครับเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Tarot of the Mystical Moment เนี่ยคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะครับใบซ้ายมือหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ Six Pentacles ใบที่สอง หกเหรียญใบที่สามคือ King Pentacle ราชาเหรียญและใบที่สี่ก็คือ King of Cup นะฮะเป็นราชาถ้วยนะ ดังนั้นแน่นอนนะครับสี่ใบที่เราเปิดมาเนี่ยมันเป็นไพ่ค่อนข้างจะเป็น positive มากๆกับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดนะเป็น Ace Pentacle หนึ่งเหรียญนะครับหกเหรียญราชาเหรียญแล้วก็ราชาถ้วยด้วยนะครับอ่ะขอทำนายไว้เลยนะในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเงินหรือความโชคดีในเรื่องของการงานก่อน นะครับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะครับหรือว่าใครกำลังจะมองหาในเรื่องทางด้านความโชคดีในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเงินนะในช่วงของต้นต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับคุณจะมีเกณฑ์ได้การเงินเข้ามาหรือว่าการเงินของคุณนั้นค่อนข้างสะพัดอยู่พอสมควรนะแล้วก็ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับทาโร่แมนบอกไว้นิดนึงว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ท่านไหนคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคเนี่ยคุณอาจจะมีดวงในเรื่องของเกณฑ์ของโชคลาภเข้ามาด้วย ดังนั้นถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความสภาพคล่องในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะ แต่ในทางเดียวกันคุณก็จะมีเกณฑ์ในการใช้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมแนะนำนิดนึงนะถ้าเกิดชาวราศีสิงห์ท่านไหนนะครับคนโสดเนี่ยถ้าเกิดคุณมีการเงินค่อนข้างจะฟู่ฟ้าตั้งแต่ในช่วงของต้นต้นเดือนออกัสหรือสิงหาเนี่ยนะครับ ให้คุณนำเงินส่วนหนึ่งไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณให้กับบุพการีนะฮะหรือว่าให้กับคนที่มีพระคุณต่อคุณหรือว่าคุณจะไปทำบุญก็ได้นะถือว่ามันจะเป็นเงินที่สามารถทำให้ต่อยอดสำหรับคุณได้คือคือพูดง่ายๆว่าคุณสามารถที่จะเก็บเงินตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ดังนั้นต้องขอเตือนชาวราศีสิงห์หน่อยนะครับว่าคุณอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปนะนะฮะแต่ในช่วงของวันที่สิบหกนะครับจนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณรอคอยก็แล้วแต่หรือเงินตกเบิกนะครับหรือว่าแม้กระทั่งคุณจะไปขอสถาบันในเรื่องการเงินนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้รับอนุมัติด้วยนะครับและแถมสำหรับคนโสดนะพลังงานไพ่ดีๆเลยมี King Pentacle ขึ้นมานะครับแล้วก็ราชาถ้วยหรือว่า King of Cup ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันบอกบอกว่าถ้าเกิดเป็นท่านชายนะฮะชาวราศีสิงห์คนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอผู้หญิงม่ายนะหรือคนม่ายนะครับเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทรัพย์หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะสถานทางด้านการเงินหรือว่าธุรกิจเนี่ยเข้ามาชอบคุณ นะดังนั้นคนที่เป็นผู้ชายนะครับอาจจะสูงอายุมากกว่าคุณก็ดีหรือยังไงก็ดีนะครับแต่ว่าเธอดูดีในสายตาของคุณแน่นอนอาจจะมีเกณฑ์เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์ที่เป็นสุภาพบุรุษด้วย ดังนั้นคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้เจอเจอคำว่านารีอุปถัมภ์หรือว่าผู้หญิงอุปถัมภ์คุณก็ได้นะ นะครับดังนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เจอเจอเธอคนนี้นะครับเธออาจจะเข้ามาในสาขาของการงานหรือว่าคุณอาจจะไปเจอเจอเธอที่โลกออนไลน์หรือยังไงก็แล้วแต่นั้นเนี่ยก็ทำนายไว้ว่าคุณมีเกณฑ์คุณจะได้เจอนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะเริ่มปฏิความสัมพันธ์กันค่อนข้างดีด้วย และสำหรับ ชาวราศีสิงห์หรือลีโอท่านผู้หญิงนะครับคุณก็มีการเจอ King of Cup นะซึ่งผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลนิดนึงนะครับอาจจะเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดคุณอาจจะรู้จักเขาหรือเธอเนี่ยเอ่อทานโทษนะฮะรู้จักเขานะครับในเรื่องเอ่อในโลกของโลกไซเบอร์หรือว่าอาจจะได้เจอเจอกันในเรื่องของเขาเป็นคู่ค้าของคุณหรืออะไรประมาณนี้นะ และที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ชอบคุณเนี่ยเป็นคนรักต่างชาติต่างภาษาหรือว่าจะเป็น long distance ใน relationship ด้วยนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจอนะและแน่นอนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นทางสุภาพสตรีของชาวราศีสิงห์ซะส่วนมากที่คุณจะได้เจอเจอนะครับคนรักที่อยู่ทางไกล ซึ่งคนนี้เนี่ยนะครับหรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะซึ่งคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างจิตใจดีนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างใจเย็นใจดีและที่สำคัญอาจจะอยู่ในสายเปย์นิดๆด้วยนะครับหรือว่าเป็นคนค่อนข้างจะให้เกียรตินะให้เกียรติคุณอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้แล้วสุภาพบุรุษของชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณก็อาจจะได้เจอเจอผู้หญิงเป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้ามีตาหรือมีฐานะเข้ามาชอบคุณก็เป็นไปได้ ดังนั้นมันอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์คนที่ยังโสดนะครับอาจจะหัวใจพองโตอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าโลกนี้เป็นสีชมพูของคุณ เพราะว่าในไพ่ของ Tarot of the Mystical Moment นะครับคุณได้สี่ใบเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ดีๆในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความรัก ดังนั้นเป็นไปได้นะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอนะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์ก้อนเล็กและก้อนกลางและก้อนใหญ่เข้ามาในรอบของเดือนสิงหาสังเกตดูนะครับการเงินของคุณค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ชาวราศีสิงห์นะครับทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะยังไงก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอ บุคคลคนนี้ที่เป็นคนอายุมากกว่าคุณนะครับทั้งเป็น ท่านชายที่เกิดราศีลีโอหรือว่าจะเป็นท่านหญิงที่เกิดชาวราศีลีโอก็ตามนะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนสูงอายุ หรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยเข้ามารักชอบ หรืออาจจะเข้ามาเป็น soulmate หรือเข้ามาเป็น twin flame กับคุณในช่วงอนาคตก็ได้นะครับว่าเนื่องจากว่าในไพ่สี่ใบเนี่ยคุณมีไพ่พลังงานดีๆมากๆเลยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นที่ดี มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนที่คุณเจอเจอเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่ค่อนข้างใจบุญสุนทาน แล้วก็เป็นผู้ให้นะครับ หรืออาจจะอยู่ในสายเปย์นิดๆนะ ดังนั้นทาโร่แมนก็อยากจะบอกเอาไว้นะครับว่าคุณน่าจะได้เจอเจอบุคคลนี้ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ มันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของตัวคุณเองว่าตัวคุณเองนั้นรู้สึกกับเขาหรือเธอยังไงนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคุณจะโดดเด่นในเรื่องทางด้านการเงิน หรือว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องการงานก็ได้ ผนวกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณอารมณ์ของคุณ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินของคุณนั้น ก็ค่อนข้างจะดีแม้กระทั่งสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะยังไงทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะครับหรือลีโอคนที่ยังโสดถ้าคุณพลาดหวังในเรื่องความรักมาในเดือนนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้เจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูในไพ่ของไพ่ Oracle หน่อยใน The Mediumship Training Deck นะครับมาดูว่า The Mediumship นะครับ Training Deck เนี่ยจะเป็นสื่อกลางอะไรที่จะบอกในเรื่องทางด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะของชาวราศีลีโอนะครับในรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ หรือว่าเดือน August นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะทาโร่แมนเปิดให้หนึ่งใบ อืมไพ่ค่อนข้างสอดคล้องนะครับอ่านว่า thought power นะครับ thought power คุณได้ไพ่นะใน thought power เนี่ยตัวนี้มันบ่งบอกในเรื่องของเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกเกี่ยวกับในเรื่องของ จิตสัมผัสหรือพลังจิตอะไรสักอย่างหนึ่ง thought power เขาบอกว่าการสื่อสารของคุณกับเขานะครับมันน่าจะมีการสื่อสาร ในสิ่งที่ดีนะระหว่างคุณกับเขาเข้ามานะแล้วก็เป็นไปได้นะครับว่า ชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีลีโอเนี่ยคุณอาจจะมีพลังจิตในการสื่อสารกันได้ดังนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนที่ใช่เขาก็จะเป็นคนที่ใช่หรือว่าถ้าเกิดเธอเข้ามาเป็นคนที่ใช่คุณก็สามารถที่จะรับรู้ด้วยจากสติปัญญาของคุณเองหรือพลังจิตที่คุณสามารถ connecting หรือว่าสื่อกับเขาหรือเธอได้นะครับ ดังนั้นเป็นไปได้นะพลังงานของ thought power นะครับที่มันเกิดขึ้นในรอบเดือนสิงหานี้สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยมันจะมีการทำปฏิกิริยาทำให้คุณได้รับรู้ว่าคนคนนี้สนใจคุณในรูปแบบไหนและคนคนนี้เข้ามาหาคุณเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ ดังนั้นถ้ามาดีก็คือมาดี แต่ถ้าเกิดมาร้ายคุณก็สามารถที่จะ protection ตัวเองนะครับ หรือว่าปกป้องตัวเองได้ ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะ ให้อำนาจของ thought power ดังนั้นปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ พลังงานหรือพลังจิตเนี่ยมันสามารถจะทำให้คุณ reading ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้เลยในเดือนนี้ที่เข้ามาหาคุณว่าเขาหรือเธอนั้นต้องการอะไรกับคุณกันแน่ นะครับ ดังนั้นให้พลังงาน thought power นั้น สื่อสารกับคุณแล้วก็บอกคุณนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้างนะสำหรับชาวราศีสิงห์คนที่ยังโสดก็ขออวยพรให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและเจอรักแท้แล้วกันนะครับ ดังนั้นคุณจงเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง คุณจงเชื่อของพลังจิตของตัวคุณเอง ถ้าเกิดคนเราชอบกันรักกันมันสามารถที่จะคลิกได้นะครับยังไงคุณดูต่อไปแล้วกันนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับพลังงานของไพ่ The Tarot of the Mystical Moment นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดี หรือไม่แต่งงานกันก็ดีคบกันไปไปมามานะครับหรือว่าจะเพิ่งคบกันหรือคบกันนานแล้วนะครับหรือว่ามีประเด็นมีปัญหาต่อกันก็แล้วแต่ไพ่พลังงานของ The Tarot of the Mystical Moment นะครับคุณได้ไพ่ Ace Pentacle หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ Six Pentacle หกเหรียญแล้วก็ King Pentacle ราชาเหรียญแล้วก็ Queen of เอ่อทานโทษฮะ King of Cup หรือว่าราชาถ้วยนะ อ่ะแน่นอนนะครับว่าคุณมี ความสัมพันธ์หรือว่าใครที่ว่าเหมือนกับว่ามีประเด็นหรือว่ามีเรื่องอะไรทะเลาะกันเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ในการที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันดังนั้นทายไว้ว่าความรู้สึกนะครับหรือความสัมพันธ์กับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยใครที่มีประเด็นหรือมีปัญหาต่อกันเป็นไปได้ว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์เองนะครับจะมีเกณฑ์มางอนงอซึ่งกันและกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วภายในใต้พื้นฐานของความรักคุณยังผูกพันแล้วก็ยังรักกันอยู่มากอันนี้สำหรับคนที่มีประเด็นหรือมีปัญหาต่อกันนะครับแต่คนที่ไม่มีประเด็นหรือไม่มีปัญหากันเนี่ยความรักของคุณเป็นไปได้ว่าคุณจะได้ลาภจากคนรักนะหรือว่าคนรักใครที่ support คุณเนี่ยในเดือนนี้สังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีคู่ที่ support คุณเนี่ยคนรักของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะเอาใจชาวราศีสิงห์เยอะหรือว่า support ชาวราศีสิงห์มากทีเดียว ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับหรือก้อนกลางๆกับคนรักของคุณทั้งเดือนเลยนะแล้วสังเกตดูว่าทั้งเดือนนี้นะครับ คนรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะค่อนค่อนข้างประพฤติตัวในทิศทางที่ดีกับชาวราศีสิงห์มากดังนั้นชาวราศีสิงห์ที่มีประเด็นหรือมีปัญหาต่อกันในเดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณจะมีการกลับมาสื่อสารหรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับและใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วและไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรความรักของคุณจะดีเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ สามสิบเอ็ดของเดือนสิงหาคมหรือเดือนออกัสสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะครับและถ้าเกิดบางคู่ถ้ามี plan ในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวประมาณครึ่งเดือนหลังคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวกับคนรักก็ดีนะครับในเดือนสิงหาก็คาดว่าประเทศเราคงอาจจะปลดปลดล็อกจากเคอร์ฟิวแล้วนะครับหรือยังไงก็แล้วแต่ในช่วงเดือนสิงหาเดี๋ยวคุณดูเดือนสิงหาไปแล้วกันนะในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการท่องเที่ยวกับคนรักของคุณไปในสถานที่ที่คุณอยากไปกันทั้งสองคนนะครับ และมันก็ทำให้คุณสองคนนั้นมีความสุขมากๆด้วยนะ แล้วก็ผนวกว่าคุณจะมีเกณฑ์ข่าวดีในเรื่องของการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภหรือว่าคุณจะได้เงินมาฟลุกๆ หรือกรณีว่าคุณจะมีการคาดหวังในเรื่องสถาบันการเงิน หรือว่าไปขอหยิบขอยืมใครเนี่ย คุณจะได้การช่วยเหลือโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือมีวุฒิภาวะที่มากกว่าคุณนะครับชาวราศีสิงห์นะ ดังนั้นความรักของชาวราศีสิงห์นะครับ คนที่มีประเด็นหรือมีปัญหาก็มีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีกันสำหรับคู่ที่ไม่ชัดเจนนะครับ ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะ เดี๋ยวคุณดูปฏิกิริยาของเขานะครับ หรือของเธอว่าเขาจะเข้ามาหาคุณมากน้อยขนาดไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยว่าสิ่งที่ผ่านๆมาคุณกระทำได้ดีขนาดไหนกับเขาหรือเธอนะครับแต่ถ้าคุณกระทำร้ายหรือกระทำที่ไม่ดีกับเขาหรือเธอ หรือคิดไม่ดีกับเขาหรือเธอเนี่ยมันก็อาจจะมีการ สานความสัมพันธ์กันช้าหน่อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องหมดกำลังใจไปนะ คุณไม่ได้รักเขาข้างเดียวหรอกครับ เขาหรือเธอนั้นมีโอกาสที่จะตอบรับกับคุณเนี่ยในช่วงของครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะ ดังนั้นความรักของคนที่มีคู่ถือว่าไปได้ยาบเรียบและไปได้เยี่ยมเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับกับไพ่ The Modern Ship นะครับ Mediumship นะฮะ Training Deck มาดูกันว่าสำหรับนี้ใน Oracle ชุดนี้ว่า The Mediumship นะครับ Training Deck เนี่ยจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอในรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเดือน August สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โอ้ คุณได้ไพ่นะครับ Be of Wife นะฮะ Be of Wife Be of Wife นั้นบ่งบอกถึง คุณสองคนยังคบกันอยู่นะครับ คุณสองคนยังโอเคกันอยู่มากๆเลยนะ Be of Wife นะครับ ดังนั้นไพ่มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยหรือคุณกับเธอเนี่ยยังไงมันยังไปได้กันและกันอยู่นะครับ คุณเห็นไหมฮะ มือสองมือที่ยังคงจับกันอยู่ Be of Swipe บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ยังเดินหน้าต่อยัง go on ต่อนะ ดังนั้นคุณสองคนใครที่มีประเด็นต่อกันหรือยังไงก็แล้วแต่นั้นไม่เลิกกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณสองคนนั้นยังรักกัน ยังผูกพันและยังให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน สังเกตอยู่สองมือนะครับที่มันไม่ปล่อยกันนะนะ ด้านหนึ่งเป็นด้านผู้ชาย ด้านหนึ่งเป็นด้านผู้หญิงนะครับจะยังไงก็แล้วแต่มันมีการให้อภัย มีการให้โอกาสนะฮะ แล้วก็มีการเปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกันในการที่จะกลับเข้ามาคืนดีต่อกัน หรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์แล้วก็ปรับความเข้าใจกันด้วย และคนที่ไม่มีประเด็นรักกันดีอยู่แล้ว คุณจะรักกันดีมากขึ้น และความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับ Be of Swipe ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัว ไม่ว่าจะเป็นมือที่จะมีประเด็นในเรื่องของมือที่สามหรือยังไงก็แล้วแต่ คนรักของคุณสุดท้ายยังไงก็เลือกคุณ และอาจจะเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ เขาอาจจะมีเกณฑ์การในการตัดสินใจเด็ดขาดนะครับสำหรับคนที่มีในเรื่องของมือที่สามนะ มีสิทธิ์ที่ว่าคนรักของชาวราศีสิงห์จะเลือกชาวราศีสิงห์ครับ อันนี้อยากให้ชาวราศีสิงห์รู้ไว้ด้วยนะ เพราะว่าคุณนั้นมีรักแท้แก่เขาหรือเธอนั่นเอง ดังนั้นชาวราศีสิงห์นะครับหรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกนะว่าคนรักของคุณนั้นจะเลือกคุณหรือไม่เลือกเลือกแน่นอนในรอบเดือนนี้ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับใครที่หวั่นไหวว่าคนรักของคุณนั้นจะไปเลือกมือที่สามหรือเห็นมือที่สามดีกว่า ผมว่าไม่หรอกเพราะว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับที่มีประเด็นหรือมีปัญหากันในทุกๆเรื่อง ในเดือนนี้คุณจะจับมือเข้าหากัน คุณจะมีเกณฑ์ปล่อยเอ่อเปิดโอกาสในในเรื่องของการ เขาเรียกว่าปรับตัวนะครับหรือว่าเรื่องของการปรับปรุงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันด้วย ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ relationship ระหว่างคุณกับคนรักของคุณชาวราศีสิงห์นะยังคง be of y หรือยังคงอยู่นั่นเองนะครับและมันยังคงเดินหน้าต่อไป ดังนั้น keep go on นะครับไปกันเรื่อยๆนะและขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจงประสบความสำเร็จในช่วงเดือนเกิดคุณนี้นะครับทั้งปีเลยขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จกับคนรักของคุณนะทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับทาโร่แมนก็ขออวยพรให้ด้วยนะ นี่คือภาพ general โดยรวม reading นะครับในการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์หรือลีโอในรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเดือน August สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วทั้งคนสองสถานะเลย ทาโร่แมนหวังว่านะครับในการอ่านครั้งนี้คงจะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline และเป็น guidance ที่ดีๆให้กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วย และแน่นอนนะครับว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นคุณไม่ต้องไปคิดมากว่ามันจะดีไม่ดีมันจะแม่นไม่แม่นหรือยังไง แต่ถ้าเกิดมันตรงกับคุณ คุณก็สามารถที่เอาไปแก้ไขปัญหาของคุณได้ และสามารถที่จะปรับประยุกต์ให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นในรอบเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงดังนั้นคุณอย่าไปอินอะไรมากมายนะ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวโดยเฉพาะเลยเนี่ยชาวราศีสิงห์หรือชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกท่านหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามานะครับมาดูกับ Tarot Man ได้หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะส่วนมากเขาจะ add ไลน์เข้ามากันมากกว่านะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปในดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ใน Facebook ได้เลย คุณก็สามารถที่จะ add เข้ามาจองคิวดูกันได้นะครับทาโร่แมนยังมีคิวว่างๆนะครับให้กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอและชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วย และพร้อมที่จะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline และ guidance และเป็นคำตอบดีๆในเรื่องความรักให้กับคุณนะครับชาวราศีสิงห์และท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยังไงโทรจองคิวเข้ามาแล้วกันนะยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับทาโร่แมนด้วยนะครับและขอให้มีคนมาดูเยอะๆและขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นจงแชร์ให้กับเพื่อนของคุณหรือคนรักของคุณที่เกิดราศีสิงห์ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยและขอขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบเดือนหน้าก็คือเข้าสู่ในเดือน September หรือเดือนกันยายนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์หรือลีโอเนี่ยทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วจะไปในทิศทางไหนต่อไปแต่เดือนนี้มีพลังงาน energy ที่ดีมากขอให้คุณประคับประคองและขอให้คุณทำให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นนะครับจงเชื่อมั่นในเรื่องการกระทำของคุณจงเชื่อมั่นในความคิดที่เป็นในแง่บวกและจงเชื่อมั่นในเรื่อง รักแท้ยังมีอยู่จริงนะครับ ดังนั้นคนรักของคุณสังเกตดูนะ ในเดือนนี้จะเข้ามาหาคุณและจะดีกับคุณมากขึ้น คนรักของคุณนั้นจะเข้าใจในตัวตนคุณมากขึ้น ขอให้เพียงแค่ว่าคุณอย่าทอดทิ้งกันไปนะครับ แล้วก็คิดเป็นโพสิทีฟกับคนรักและให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่เสมอ เท่านั้นความรักของคุณมันก็ยังคงไปต่อกันได้ และจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ นะครับ ยังไงก็ขอให้มีความโชคดีและขอให้วันเกิดคุณนี้ ก็ขอให้คุณสำเร็จในเรื่องของความรักทั้งปีเลยทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็ทาโร่แมนก็ได้ทำของขวัญมาให้กับชาวราศีสิงห์แล้ว แล้วเรามาดูกันต่อไปว่าในรอบเดือน September ว่าชาวราศีสิงห์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับสำหรับชาวราศีลีโอหรือชาวราศีสิงห์นั้นจะไปในทิศทางไหนต่อไปบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับชาวราศีสิงห์ครับ รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีสิงห์ Happy Birthday นะครับชาวราศีสิงห์ สวัสดีครับ
It's not a game, it's a rage thing.